안녕하세요 นะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็เป็นช่วงเวลาเหมาะสมอย่างยิ่งเลยนะครับผมสำหรับใครก็ตามที่หาน้องบรอสซัมแล้วแต่ไม่มีจี้ที่เอาไว้เล่นกับน้องนะครับผมในอีเวนต์นี้ก็เป็นการกลับมาของจี้ของน้องบรอสซัมเกือบจะทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจี้ใหม่ล่าสุดที่เข้ามาไวมากนะครับผมสำหรับแกนแม่เหล็ก super shield เนาะที่บอกได้เลยว่าถ้าน้องบอสซัมมีอยู่ตายยากนะครับผมแล้วก็โจมตีบ่อยมากๆด้วยเนาะอีกหนึ่งจี้นะครับผมก็คือชูริเคนเพชอ่าน้องบอสซัมไม่มีการ debuff ใช่ไหมก็จัดไปเลยนะครับผมชูริเคนเพชรอีกทั้งยังได้การโจมตีแบบดึงให้กับน้องบอสซัมอีกด้วยอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นอ่าสกายแลนด์ราชาผู้บุกในประเทศใช่ไหมอืมอันนี้เอามาทำไมหรอก็เอามากันนะครับผมพวกที่วับไปวับมาที่จะทำให้เราแพ้เขาได้นะครับผมก็ใส่มากันไว้ก็ดีบอชนะครับผม super shield เอาไว้ป้ายสีใช่ไหมอืมสำหรับใครที่อยากเล่นน้องบอสซัมใส่วิกเล่นได้นะครับผมน้องบอสซัมใส่วิกเนาะแต่มันจะติดตรงที่ถ้าเกิดว่าศัตรูมีแลนด์มาร์คขวางเราอยู่เงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีป้ายสีเราก็จะวิกไม่ได้ก็ใส่จี้นี้มาเพื่อวิกก็ได้นะครับผมง่ายๆเลยเนาะอย่างต่อไปเป็นปืนฟองสบู่ drop อันนี้ยังไม่รู้นะครับผมว่าเอามาทำไมแต่ก็ข้ามไปก่อนนะครับผมอย่างเกือบสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นปืนฟองสบู่เพชรอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเอาปืนฟองสบู่มาทำไมทั้งที่น้องบอสซ่ามีการโจมตีเยอะขนาดนั้นแล้วอย่างสุดท้ายและท้ายที่สุดนะครับผมก็จะเป็นความสามารถของเอ่อรองเท้าขังกง drop ใช่ไหมเอามาทำไมเหมือนกันไม่รู้เพราะว่าลุงคิดว่าน้องบอสซัมจะมีประสิทธิภาพที่สุดในการที่เรานั้นใช้การโจมตีดูดนะครับผมดูดแม่เหล็กเนาะมันจะทำให้น้องอ่ะโจมตีได้อย่างมหาศาลนะครับผมเกินเกินสี่ครั้งในหนึ่ง turn ในหนึ่งการทอยก็ได้อะโจมตีสี่ครั้งได้เลยนะสำหรับความสามารถในการดูดนะครับผมแต่ความสามารถในการดึงมันหนึ่งการทอยสามารถโจมตีได้แค่หนึ่งครั้งเนาะอืมมันก็ลดประสิทธิภาพในการโจมตีของน้องนิดหน่อยนะครับผมลุงคิดว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นบอสซัมแบบดูดอะไม่ใช่แบบสายล้มอะต้องใช้บอสซัมดูดจะดีที่สุดนะครับผมซึ่งในอีเวนต์นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราสะสมดวงตะวันนะครับผมครบแปดดวงเนาะแล้วก็เอามาแลกนะครับผมเราก็จะได้ของแถมเป็นกล่องสุ่มดวงตะวันนะครับผม หนึ่งถึงสาม อันพร้อมกับคำ S นะครับผมคำ S นี้ก็เอาจะเอามาแลกนะครับผมอัญมณีห้าเหลี่ยมนะครับผมป้องกันการดูด <laughs> ป้องกันการ การบังคับใช่ไหมเออการบังคับเต่านะครับผม เอ๊ะ เมื่อกี้ลุงบอกว่าบอสซัมจะโหดที่สุดตอนใช้ จี้แม่เหล็ก แต่ อยู่ๆทำไมมาแจกกันดูดล่ะ เอ๊ะ <laughs> แล้วอัญมณีกันดูดอ่ะ มัน มัน มันทะลุไม่ได้เลยเนาะ มันไม่ให้ความสามารถออกเลยอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงดีนะ ต้องเปลี่ยนหรือเปล่า ต้องเปลี่ยนไปใช้มีดแล้วหรือเปล่า <sighs> ลุงขอมีน้องบอสซัมก่อนได้ไหมเออ ตอนนี้ลุงยังไม่มีน้องบอสซัมเลยครับผม ยังไม่ได้รวมเลยครับ น่าเศร้าเนาะ อ๋อ และการที่เราจะหาพระอาทิตย์ได้นะครับผม เราต้องสะสมนะครับผมดวงดาว A นะครับผม แล้วก็อัพ เอ่อ ให้รวมกันให้เป็น หก อันนะครับผม แล้วเอามาแลกเนาะ จะมีนะครับผม S บวกที่เป็นพระอาทิตย์ที่เราต้องการนะครับผม กับอันที่เราไม่ต้องการนะครับผมก็คือหลุมดำ S เนาะ แต่ไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราได้หลุมดำ S แล้วก็สะสมหลุมดำ S สองอันนะครับผม เพื่อเอามาแลกพระอาทิตย์อีกหนึ่งอัน เราก็จะปิดอีเวนต์ได้อย่างง่ายดายแล้วครับผม อีเวนต์จี้มันก็ยากแบบนี้แล้วนะ เพราะว่าจี้มันเล่นได้กับทุกตัวละครนะครับ ส่วนตัวละครมันก็ ง่ายหน่อย เพราะว่า นะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ชอบน้องตัวละครประจำเดือนใหม่อย่างไรก็หาตัวเดิมได้นะครับผมตัวโหดๆมีอีกเยอะแยะเลยเนาะ สุดท้ายนี้ลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับ จุ๊บๆครับ